สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มีสององค์นะครับ เป็นพระชุดใหม่นะ เป็นพระชุดใหม่นะครับผมนะ มาชมกันนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่นะฮะ เป็นวัดระฆังองค์หนึ่ง แล้วก็บางขุนพรหมองค์หนึ่งเนาะนะครับ นี่ นี่บ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันนะครับ นี่ มันนะครับ องค์นี้มีลานบ้างนะ แต่ดูด้านหลังไม่หักนะครับ เอฟ ซี ไม่มีรอยหักด้านหลังนะครับ มีแต่รอยลั่นรอยลาน พระก็เนื้อแกร่งนะครับ เนื้อแกร่งก็จะมีการลั่นการลานนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานเอาเนาะนะครับ นี่มันนะครับ แห้งๆเลยครับผม ถ้าไปใช้หน่อยก็จะหนึกนุ่มจะสวยเลยนะฮะ เนื้อจัดนะครับตรงนี้นะนะครับ เป็นพระเนื้อจัดนะฮะ นี่ไหมเนื้อเขาแกร่งนะ พระเนื้อแกร่งก็จะมีการลั่นนะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ถ้าไปใช้หน่อยผมว่าสวยนะครับ จะหนึกนุ่มนะนะครับ พระยังคมอยู่นะครับ นะพระเก่านะ พระเก่า มันจะมาสวยวิดวัดเหมือนพระอะไรเป็นเหมือนองค์ดาราไม่ได้นะ องค์ดาราเขาเขาสวยนะ เขาคัดมาแล้วนะนะครับ องค์ดาราในหนังสือเนาะ เราเอาแค่เป็นองค์ตัวประกอบแล้วกันเนาะนะครับผม นะ นะครับ องค์ช่างไฟนะครับ <laughs> ไม่ใช่องค์ดารา องค์ช่างไฟนะ องค์องค์เด็กเสิร์ฟน้ำอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ เหมือนอยู่ในกองถ่ายนะ จินตนาการเอา <laughs> นะครับ นี่ไหมมันนะ อืม พระมีอายุนะครับ เอฟ ซี นี่ด้านข้างนะ เห็นไหม เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะ อันนี้ผมบรรยายด้วยภาพนะครับ นะฮะ นะบรรยายด้วยภาพเลยแล้วกันเนาะ นะ จะไม่พูดให้เวอร์วังอลังการนะ นะครับ ดูเอา ดูเอานะครับ ตัดสินใจเอานะครับ เอฟ ซี เงินของท่านเนาะนะครับ เงินของท่านนะฮะ ท่านต้องล้วงในกระเป๋าออกมาเองนะ ผมไม่ได้ไปล้วงในกระเป๋าของท่านนะครับ นะ ดูให้ชอบนะครับผม เห็นไหม ดูให้ชอบนะ นำเสนอ นำเสนอนะครับผม ดูให้ชอบนะ ผมนำเสนอให้ เอฟ ซี นะครับผม อ่า ใครดูแล้วชอบทักมานะครับ นี่ เป็นไง เนื้ออย่างโหดนะครับ เอาไป สองพันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้เนาะ มันเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม เอาไป สองพันห้าร้อย นะ นะ บางทีคนชอบไม่เหมือนกันนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ความชอบแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับผม นะฮะ ชอบใครชอบมันนะครับ นะฮะ ดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยทักมา ชมด้านหลังนะครับผม นี่ นี่ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย บาท ฟอร์มสวยดีนะครับ พระเนื้อแห้งเลย พระเก่านะครับผม นะ ทักมาขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ตรงนี้เนาะ องค์ที่สองนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนี่ องค์นี้หักซ่อมเห็นๆเลยนะครับ นี่เขาซ่อมแบบบ้านๆนะ ติดกาวอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าไม่หลุดนะนะครับ ไม่หลุดนะนะ องค์นี้เนี่ยพิมพ์ยังสวยไม่สึกนะครับ เอฟ ซี แต่ว่ามีหักนะฮะมีหักมีซ่อมถ้าไม่ซีเรียสก็ ผมแนะนำนะ เอฟ ซี ถ้าไปใช้นะซื้อแผ่นทองนะแผ่นทองที่ว่าเขาไปติด ทองคำเปลวนะครับติดนะปิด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 เลยนะฮะก็จะไม่เห็นนะครับ แล้วนานไปทองคำเปลวก็จะซึมฝังเข้าไปในเนื้อนะอันนี้ก็จะเนียนสวยนะ ลองทำดูนะครับผมนะฮะวิธีการแก้ไขนะครับ นี่เห็นไหม นี่ พิมพ์คมมากเลยนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้นะพิมพ์ยังสวยนะครับเนื้อแกร่ง เนื้อโซนกระดูกนะครับบางขุนพรหมนะครับแก่ปูนนะครับแก่ปูน นี่พิมพ์ยังสวยไม่หักอ่าไม่สึกไม่สึกนะไม่สึก แต่มีซ่อมนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้างก็สวยดีหนึกๆนุ่มๆนะครับ นี่ฮะ เอาไปเท่ากันนะครับ เอฟ ซี สองพันห้าร้อย นะไม่แพงนะราคาเบาๆนะครับชอบแล้วค่อยทักมานะดูให้ชอบก่อนนะครับแล้วทักมาขอรู้เพิ่มเติม นี่ฮะ นี่ พระคมนะครับ คมชัดลึกนะ ด้านหลังสวยนะครับนี่ผมซื้อบนด้านหลังเลยนะเนื้อด้านหลังก็สวยนะครับ เห็นไหมนะ นี่ก็ทากาวไว้เนาะนะครับไม่หลุดหรอฮะ เราก็ไปซื้อแผ่นทองมาแปะเอานะแล้วก็ขึ้นคอเลยห้อยคอ นะเห็นไหมนี่ซ่อมแบบบ้านๆนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับพิมพ์ใหญ่พระประธานบางขุนพรหมนะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม โอเคประมาณนี้ครับฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมีพระมาแบ่งปันกันนะครับผม ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ